สื่อรายงานดึกซางฮานอยต้องทุ่มเงินกว่า 1.8 ล้านบาทเพื่อคว้าตัวศศิภาพรเล่นลีกเวียดนาม หลังจากออมสินศศิภาพรจันทวิสูตรไปลุยศึกวอลเลย์บอลอาชีพของเวียดนามรอบแรกกับสโมสรดึกซางฮานอย ภายใต้การนำของโค้ชเต้เผด็จศึกวรรณโชตินับเป็นสาวไทยคนที่2ของทีมต่อจากวุ้นทิชายาบุญเลิศเซตเตอร์สาวไทยที่เซ็นสัญญากับทีมนาน 5 ปี ล่าสุดสื่อเวียดนามได้ออกมารายงานว่าเพื่อที่จะได้ออมสินศศิภาพรไปลุยลีกเวียดนาม ดึกซางฮานอยต้องทุ่มเงินจำนวนมหาศาลโดยคาดว่าไม่น้อยกว่า 50,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 1.8 ล้านบาทต่อฤดูกาลด้วยเหตุนี้ทำให้แฟนๆชาวเวียดนามบางส่วนมองว่าราคาแรงไปส่วนบางคนก็รอแทบไม่ไหวที่จะเห็นศศิภาพรดีกรี 3 รางวัลยอดเยี่ยมในไทยแลนด์ลีกประกอบด้วยหัวเสายอดเยี่ยมเสิร์ฟยอดเยี่ยมและทำคะแนนสูงสุดลงวาดลวดลายในลีกเวียดนามสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลอาชีพของประเทศเวียดนามประเภททีมหญิงมีทั้งหมด 9 ทีมจะแบ่งเป็น 2 รอบดังนี้รอบที่ 1 ประเภททีมหญิงระหว่างวันที่ 16 มีนาคมถึง 23 มีนาคม 2024 รอบที่ 2 ประเภททีมหญิงระหว่างวันที่ 7 พฤศจิกายนถึง 17 พฤศจิกายน 2024 หลังจากนั้นจะคัดเอา 4 อันดับแรกเข้าสู่รอบสุดท้ายทีมอันดับ 1 พบทีมอันดับ 4 และทีมอันดับ 2 พบทีมอันดับ 3 ทีมที่ชนะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกันส่วนทีมแพ้ลนไปชิงที่ 3 ขณะที่ทีมอันดับ 5 ไม่ต้องแข่งเพิ่มส่วนอันดับ 6-9 แข่งขันกันเพื่อตัดสินหา 2 ทีมที่ตกชั้นไปแข่งขันคลาส A ประจำปี 2025 ต่อไปขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐสปอร์ตอย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ